ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา
ค่ะมาดูกันที่ข่าวแรกนะคะเมื่อวานนี้ก็มีภาพที่น่ารักนะคะก็คือที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะคะมีนักท่องเที่ยวนะมาพายเรือชมบัวแดงท้าลมหนาวนะคะในพื้นที่ชุ่มน้ำโลกก็คือที่ทะเลบัวแดงที่หนองกุดทิงนะคะจังหวัดบึงกาฬที่ตอนนี้เนี่ยก็มีบัวแดงนะคะบานสะพรั่งอวดโฉมแก่นักท่องเที่ยวนะคะท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นอุณหภูมิอยู่ที่12องศาเซลเซียสนะคะ
ครับผม
ก็ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่ากุดทิงนะคะฝั่งบ้านดงหมากยาง จังหวัดบึงกาฬนะคะเมื่อวานนี้ตั้งแต่ในช่วงเช้าๆเลยนะคะท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นอุณหภูมิ12องศาเซลเซียสและมีลมกรรโชกแรงด้วยนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เริ่มเดินทางนะคะเข้ามาชมทะเลดอกบัวแดงที่กำลังบานสะพรั่งปกคลุมทั่วพื้นที่อวดโฉมให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความงดงามนะคะแล้วก็มาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกขณะเดียวกันก็มาสัมผัสลมหนาวค่ะที่พัดไปมาตลอดเวลานะคะนอกจากนี้นักท่องเที่ยวก็ยังได้ดื่มด่ำกับความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเพราะว่าที่หนองกุดทิงแห่งนี้นะคะก็จะมีฝูงนกเป็ดน้ำนะคะจำนวนมากออกมาหากินแล้วก็บินไปมาด้วยก็ทำให้แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์อย่างมากของพื้นที่แห่งนี้นะคะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกด้วยค่ะ นางสบายทองบังเกิดสุขนะคะนักท่องเที่ยวที่มาชมทะเลบัวแดงก็กล่าวว่า วันนี้นะคะที่เดินทางมาพร้อมกับหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานเคยได้ยินมานานแล้วว่าที่นี่ทะเลบัวแดงสวยมากแต่ไม่ได้มาชมสักทีปีนี้ก็มีโอกาสก็เลยมาชมนะคะก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยประทับใจกับที่นี่มากแล้วก็จะไปชวนเพื่อนๆกลับมาชมทะเลบัวแดงที่หนองกุดทิงแห่งนี้อีกนะคะซึ่งจุดชมบัวแดงแห่งนี้นะคะก็ห่างจากศาลากลางจังหวัดบึงกาฬนะคะประมาณ6กิโลเมตรนะคะใช้เส้นทางสาย212บึงกาฬบุ่งคล้าเมื่อถึงสี่แยกบ้านท่าโพนะคะก็เลี้ยวขวาไปตามเส้นทางบ้านดงหมากยางนะคะผ่านถนนกลางหมู่บ้านมุ่งหน้าสำนักสงฆ์อมรพัฒน์วนารามที่อยู่ท้ายหมู่บ้านได้เลยนะคะโดยทางผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านนะคะนำโดยนายอาทิตย์สิริวงศ์หรือว่ากำนันตี้นะคะกำนันตำบลบึงกาฬกำลังจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะให้นักท่องเที่ยวนั่งเรือชมบัวแดงยามเช้าท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นนะคะใครที่สนใจนะคะอยากจะไปก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์080 456 8567 080 456 8567 กำนันอาทิตย์หรือว่ากำนันตี้ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆนะครับที่ทะเลบัวแดงที่หนองกุดทิงนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็พี่เกดก็ไปมาแล้วนะ
ใช่ค่ะไปเก็บภาพกันมาเนาะ
บรรยากาศเป็นยังไงครับ
หนาวเย็นจริงๆนะคะเมื่อวานนี้เนาะแล้วก็มีลมแรงด้วยแล้วก็บางทีก็พอมีแสงแดดออกมานะยิ่งทำให้สีนะคะสีของดอกบัวเนี่ยสวยสดงดงามมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็มีนกเนาะมีนกเป็ดน้ำใช่ค่ะบิน
เป็ดน้ำครับ เป็นฝูงเลย
กันแบบเป็นฝูงสวยมากเลยนะคะถ่ายรูปออกมาสวยงามมากไปชมภาพเพิ่มเติมได้ที่เพจของสวทบึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับก็ไม่ไกลนะครับไม่ไกลเลยนะอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับใครที่อยากจะไปชื่นชมความงดงามนะฮะของทะเลบัวแดงนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬก็ไปกันได้นะครับที่หนองกุดทิงนะครับที่อยู่เดี๋ยวมี location ปักไว้ให้ในเพจนะครับไปดูในเพจได้นะครับแล้วก็ที่พรเจริญเนาะก็มีทะเลบัวแดงเหมือนกันที่หนองเลิงอันนั้นก็บานเหมือนกันนะครับไปที่พรเจริญด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆนะฮะที่จังหวัดบึงกาฬของเรา
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา